สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องของ RMC Free Net Channel นะครับในวันนี้นะครับอัปเดตการรีวิวในวันที่ 18 กันยายน 2563 นะครับก็ใช้งานในส่วนของ HTTP Injector นะครับ Pro Shopee และก็จะเป็นเซิร์ฟถาวรด้วยนะครับเข้าไปดูนิดนึงนะครับว่าใช้เซิร์ฟ ถาวรนะครับว่าเซิร์ฟถาวรนั้นนะครับ เรา ได้มีการใช้งาน โดยเฉพาะนะครับ สร้างไว้ 3 ไฟล์ RMC Free Net Channel นะครับก็คงจะให้ท่านผู้ชมนะครับเข้ามาดูในส่วนของข่าวฮ็อต ออนไลน์นะครับในส่วนของ Google นะครับ เราคลิกเข้าไปเลยนะครับท่านผู้ชม ในช่วงนี้ต้องแจ้งให้กับท่านผู้ชมว่า เหตุบ้านการเมืองนะครับโดยเฉพาะการเรียกร้องประชาธิปไตยของ กลุ่มประชาชนปลดแอกนะครับโดยเฉพาะมีกลุ่มนิสิตนักศึกษานะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับที่เข้าร่วม จะเข้าร่วมชุมนุมในวันที่ 19 กันยายน 2563 นะครับตอนนี้เราก็มา วิเคราะห์นะครับแล้วก็มาจับตานะครับหลายๆส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกลุ่ม การแกนนำเดิมโดยเฉพาะ รุ่นใหญ่นะครับคุณจตุพรนะครับ ก็มีความคิดเห็นต่างๆที่จะเข้าร่วม ในการชุมนุมนะครับซึ่งท่านผู้ชมสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆได้นะครับเหตุผลในการชุมนุมนั้นก็มี ต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น ระบบการทำงานของ รัฐบาลนะครับที่ทางฝ่ายผู้ชุมนุมนั้นเห็นว่า ทำได้ไม่ดีนะครับและก็ การ ที่ มีรัฐธรรมนูญที่ได้ ตั้งขึ้นมาหรือว่าสร้างขึ้นมาก่อนหน้านี้นะครับในรัฐบาลชุดนี้นั้นไม่เป็นธรรมบ้างนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็คงจะให้ท่านผู้ชมนั้นนะครับ ได้มองเห็น เขาเรียกว่า หลายๆจุดนะครับหลายๆข่าวนะครับ ว่า มีความ เห็นต่างกันอย่างไรนะครับและ ให้ท่านผู้ชมใช้ พิจารณญาณในการ รับรู้ตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะ ตรงประกาศปิดธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์วันเกิดเหตุรุนแรงหลังผู้ชุมนุม ยันจะใช้พื้นที่ มหาวิทยาลัยนะครับตรงนี้ก็มองต่างมุมได้เหมือนกันนะครับถ้าหากนักศึกษาไม่มีพื้นที่ที่การแสดงออกนะครับแล้วจะไป แสดงออกที่ไหนนะครับตรงนี้นะครับก็ให้หลายฝ่ายเป็นการบ้านก่อนที่จะเกิดสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะ ในส่วนของการชุมนุมนั้นถ้าหากไม่มีพื้นที่ชุมนุมนะครับ ในหลายสมัยที่ผ่านมานะครับการชุมนุมนั้นเกิดขึ้นต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ พื้นที่ต่างๆซึ่งผมไม่ขอเอ่ยหรือระบุนะครับแต่ว่า หลายที่นั้นนะครับ ผู้ชุมนุมเดิมนั้นก็ไม่ได้รับโทษทันหรือในส่วนอื่นแต่ประการใดแต่ นักศึกษาตั้งแต่มัธยมหรือว่า ยังเป็นเด็กอยู่นะครับแต่ว่าก็ถูก เขาเรียกว่าเจ้าหน้าที่เข้าไป ที่บ้านนะครับที่หน้าบ้านหรือว่ามีหมายเรียก ด้วย ทั้งที่เป็นเยาวชนอยู่เพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้ก็ดู เจตนาและก็การกระทำเปรียบเทียบกันก็แล้วกันนะครับในส่วนของผู้รีวิวเองนั้นนะครับก็คงจะเสนอข่าวสารข้อมูลที่เป็นจริงนะครับโดยเฉพาะ ในส่วนต่างๆที่จะนำเสนอข่าวต่างๆนะครับก็ให้มองรอบด้านว่า ตรงส่วนไหน ที่เกิด ปรากฏการณ์ขึ้นนะครับเราก็จะนำมาเสนอให้กับท่านชม ทันเหตุการณ์นะครับโดยเฉพาะวันที่19กันยายนนั้นนะครับ คิดว่า คงจะไม่เกิดความรุนแรงแต่ถ้าหากเกิดความรุนแรงจากฝ่ายใดแล้วนะครับฝ่ายนั้นจะเป็นผู้แพ้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้น ตาม ปกติการชุมนุมทั่วไปนั้นนะครับถ้าหากการชุมนุมนั้น ชุมนุมด้วยความ เขาเรียกว่าด้วยสงบและปราศจากอาวุธก็คงจะ ไม่เกิดปัญหาใดๆไม่ว่าจะเป็นมือที่3ที่เกิดขึ้นก็อยู่ที่ทางเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับแต่ถ้าหากทางเจ้าหน้าที่ใช้ความรุนแรงนั้นเราก็จะเข้ามาดูในส่วนอื่นๆกันต่อไปว่าเหตุการณ์ ในวันต่อไปจะเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นวันนี้จับตาดู การชุมนุมที่จะเกิดขึ้นเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยของ เหล่าหมู่มวลประชาชนผู้รักประชาธิปไตยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ RMC Free Net Channel นำข่าวสารข้อมูลที่ทันเหตุการณ์ให้กับท่านผู้ชมได้รับรู้และจับตามองกันต่อไป วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ